สวัสดีครับกระผมนายพรชัย พิกุล นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู รหัสนักศึกษา 637 190 134 ครับ วันนี้ผมมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับรายวิชาภาษาอังกฤษครับ ก็จะเกี่ยวกับบริษัทที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของเครือบริษัท CP Oil นะครับ มาดูpoint แรกกันเลยนะครับผม point แรกในวันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับนะครับในส่วนของ Company Profile นะครับ อันดับแรกครับ Name CPALL Established 1998 Main Activity by the เจริญโภคภัณฑ์ Group to operate convenience store business in Thailand under 7-Eleven trademark. The company was granted a license to use the trademark from 7-Eleven. Headquarter CP Oil Bangkok. Turnover about 200 million million. No of employee about 122,894. Current market share 43% ครับก็จบกันไปในส่วนของ Company Profile นะครับสำหรับ paragraph ถัดมานะครับ ก็จะเกี่ยวกับในส่วนขององค์กรนะครับ องค์กรของในเครือบริษัท CPALL นะครับ องค์กรในส่วนของการทำหน้าที่ต่างๆนะครับ ก็มาดูตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ อันแรกจะเป็นในส่วนของ Board of Director นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคณะกรรมการบริษัทนะครับลำดับถัดมาลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Chairman of Executive Committee ก็จะเป็นในส่วนของประธานกรรมการบริหารนะครับสำหรับลำดับถัดมาด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Managing Director นะครับ and Chief Executive Office นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกรรมการผู้จัดการนะครับ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Audit Committee ก็จะเป็นคณะกรรมการการตรวจสอบนะครับลำดับถัดมาด้านล่างนะครับ ก็เป็นในส่วนของ Internal Audit นะครับ Internal Audit ก็จะเป็นในส่วนของสำนักงานตรวจสอบนะครับลำดับถัดมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ Company Secretary นะครับ Secretary นะครับ ในส่วนของเลขานุการบริษัทนะครับครับ ในส่วนของทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคณะกรรมการความยั่งยืนนะครับ และบรรษัทภิบาลนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Sustainability นะครับ Corporate Governance Committee นะครับ ในส่วนของลำดับข้างล่างนะครับลำดับข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของ Remuneration นะครับ and Nomination Committee ก็จะเป็นคณะกรรมการกำหนดค่าตอบแทนนะครับ และสรรหากรรมการนะครับ ส่วนลำดับข้างล่างก็คือ Executive นะครับ Committee คณะกรรมการบริหารนั่นเองนะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นสีแดงตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของผู้ช่วยประสานนะครับ ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ต่างๆ กรรมการต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในองค์กรด้านล่างที่เป็นแถบสีแดงด้านล่างนะครับผมสำหรับ paragraph ถัดมานะครับ ก็จะเป็นนะครับ ในส่วนของ Personal Responsibility นะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับในส่วนของ Marketing Staff นะครับ Marketing Staff ก็มาดูกันเลยนะครับ Ask for Public นะครับ Relation Communication in Products and Service to Customer Several to expand the market and target group with a database of customer, plan and manage sale to meet the target, sketching or commenting on product improvement and development in various fields, prepare document to be submitted as a report in the responsible นะครับ department นะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับตรงนี้ก็เกี่ยวกับ การบริหารการทำงานนะครับการพัฒนาภายใต้ในส่วนของบริษัท CPO นะครับก็จะมีความหมาย ตามที่ได้กล่าวไปในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสข้างหน้านะครับ ขอบคุณครับ